สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้มาทำกับแกล้ม มาทำกับแกล้มซะหน่อย เมนูอะไรคอยติดตาม มีน้ำมันด้วย เติมน้ำมันนิดนึง นี่แล้วก็มีพริกกระเทียมที่ตำไว้ เมนูขี้เมา ขี้เมา ขี้เมา กับแกล้ม เป็นกับแกล้มนะพี่น้อง แล้วก็จะมีไข่ ไข่เบอร์หนึ่งสี่ฟองนี่ท่านผู้ชม เราจะทำอะไรคอยติดตามดูนะครับ เจียวกระเทียมกับไข่มันหอมๆก่อน <coughs> โอ้หอมแล้วหอมแล้วใส่ไข่ลงไป ติดตามติดตามท่านผู้ชม ใครที่เข้ามาดูฝาก ติดตาม ฝากกดติดตามกดซับสไครบ์ด้วยนะครับ เห็นบ่ท่านผู้ชม นี่ เฮ็ดผู้เดียวเฮ็ดไป จับกล้องไปนำก็สิประมาณนี้พี่น้อง อืม จะเป็นเมนูขี้เมา บ่มีหยังกินพี่น้องก็เลยเฮ็ดไปทั่วทีปทั่วแดน ถามเบิ่งหน้าตามันสิเป็นแนวใด อ้าวใส่มะเขือเทศ ก็ใส่ขนมไปด้วย ขนมก้อน คนคน โอ้มีรสดีก็เลยใส่ขนมก่อน เติมน้ำชืดเฮ้เป็นไงวันนี้พี่น้อง เติมน้ำเติมน้ำโอ้ยโอ้ยอุดโตะเกือบลมปากแตกบ่ได้กิน ถ้าได้กินก็เมาแล้ว เติมน้ำมันดิพี่น้องเออสดน้ำร้อนๆอันนี้บ่แม่นไข่น้ำแกงพี่น้อง แกงไข่น้ำปรุงรสใส่ลงไปปลาน้อยหนึ่งอันแกงนี่ก็ต้องใส่ปลาแดกพี่น้องปลาแดกน้อยหนึ่งแกงไข่น้ำหมูเมียสิกินเห็ดไปทั่วทีบทั่วแดนพี่น้องเอ้ยสดน้ำร้อนๆนี่ก็ใส่ผักน้ำเลยพี่น้องนี่แหมผักก็เอามากินกับอย่างอื่นผักกินบ่เบิดก็เสียดายผักไหมพี่น้องก็ได้เฮ็ดไปทั่วทีบเครื่องปรุงก็มีแค่นี้พี่น้องพริกกระเทียมผงชูรสแล้วก็มะเขือเทศหนึ่งลูกเทศใหญ่มันก็จะออกมันออกเปรี้ยวๆนิดๆจะได้ไม่เลี่ยนไข่ก็จะมีผักมีอะไรนี่พี่น้องเมนูง่ายๆนี่พี่น้องเป็นไหนหน้าตาอ่าผู้ใดคิดยังบ่ออกก็อย่าสิพากันต้มแต่มาม่ากินได้เด้อพี่น้องสิเป็นเหลืองเป็นฟกเฮ็ดแนวกินก็ได้พอได้กินผักกินหญ้า อืม ควันมันเข้ากล้องก็สิเหลียวบ่เห็น เบิ่งสิซิมให้เบิ่ง แซ่บบ่ โอ้ย คักคักคักพี่น้อง คักอยู่คักอยู่แซ่บอยู่ อืม ปิดไฟ นี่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  อ๋อโถ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชม ขอบบุญขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมและติดตามคลิปบ่าวพันธ์บ้านนานะครับ นี่ ปึ้ม แกงไข่น้ำเมนูของเราวันนี้ บ่มีหยังหลายพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละ สิเฮ็ดเป็นเมนูกับแกล้มเลยนะพี่น้อง ตั้งอยู่พุ้น กินส่ำนี้ก็พอแหละ บ่มีหยังหลาย กินหลายก็เบิดหลาย ขอบบุญขอบคุณผู้ที่มารับชมมากดติดตามเนาะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ปึ้ง